โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปนะครับในเกมใหม่นะครับต้องบอกว่าเข้าไทยมาแล้วนะวันนี้ผมจัดให้นะครับวันนี้เขาเข้ามาแสนนะต้องบอกว่า เล่นหนักนะครับเทหนักจริงๆมาเล่นกันครั้งแรกนะครับแต่ว่าได้ดูพี่หลังแกเล่นไปบ้างแล้วนะครับวันนี้มาลองกันหน่อยละกันนะขอซื้อฟรีปินไปเลยนะครับเล่นครั้งแรกก็ก็ขอไปว่าเทหนักๆไปเลยนะมาดูหน่อยนะครับในเม็ดเดียว ในเม็ดเดียวจะรอดหรือว่าจะร่วง นะครับอ่ะ โอ้โห มาดิ อ่ะได้แค่ห้าหมุนนะครับ แต่จะเป็นห้าหมุนที่ปังหรือเปล่าหรือยังไง วงล้อเวลหนึ่ง อ่ะวงล้อข้างๆนะครับมันก็จะมีเพิ่มเวลเนี่ยอัพเวลนะครับ Y ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับพอเข้าใจไหมพอนึกภาพออกมาเนี่ยอัพอีกแล้วครับ เวลสามครับ Y ก็จะมากขึ้น นะครับเวลสามแล้วนี่ประมาณนี้ครับ ยังบางนะยังบางนะเอาได้เพิ่มอีกห้า free spin โอ้โห สิทธิพิเศษจริงๆอ่ะ นี่ของจริงครับเพื่อนๆเริ่มมาเลยฮะ พยายามทำใจให้ชื้นนะ เอาอัพไปอีกครับเวลที่สี่ครับเพื่อนๆ เฮ้ยช่วงเวลานี้ได้ว่ะหนึ่งทุ่มสามสิบหกนาทีนะฮะ ลองดู โอ้โหไหนมาครับเพื่อนๆถือว่าไม่แย่นะนะครับในการเล่นครั้งแรกนะครับแต่ว่าทำไมถึงถึงเพื่อนๆถามทำไมรู้มากนะเพราะผมศึกษามาแล้วนะครับกับพี่หลัง นะครับอ่าบวกอีกห้าไปอีกครับใช่ป่ะ อ่า free spin เริ่มเยอะ วายเริ่มเยอะขึ้นนะครับนี่วายแถวอย่างนี้แน่นๆเป็นยังไงเพื่อนๆ ดูดิ โอ้โหเต็มแผงอะนะครับเมกาไปดีดอกนี้เขาเรียกว่าเต็มแผงอะนะครับ เอาว่าเอาว่าถือว่าได้เรื่องครับ ไม่แย่อย่างที่เพื่อนๆคิดแน่นอนนะครับ แค่นี้ผมรอดแล้ว โอ้โหมาท่วมอีกอะ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าโดนใจอยู่ทางล่างอยู่ทางด้านล่างถ้าโดนใจนะนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นเกมใหม่ในค่าย พี พี แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ที่ไหนก็มีนะนะครับผม นะเพราะว่ามันใหม่ล่าสุดนะครับ แต่อยากรู้ที่ไหนมีทางด้านล่างนะจ๊ะเออ ไอ้ลูกกระโปเด๋ลองไปดูกันเอาเองนะครับ นี่วอเอเอะเลยเจอดอกนี้นะครับ โอ้โห ลั่นเดของจริงมาแล้วครับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับแคปรูปนี้มานะเดี๋ยวมีของเล็กๆน้อยๆให้ละกันนะครับไอ้ลูกกระโปเดนะฮะอ่า นะครับเรียบร้อยครับ ยับเยิน เก้าหมื่นอีกสี่หมุนสุดท้าย เอาอัพไปอีกครับเพื่อนๆเวลห้า หนักกว่าเก่าอีกไอ้เบง โอ้โหคราวนี้มึง ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบ วายแน่นๆนะ โอ้แม่งสุดว่ะ นะแม่งสุดจริงนะครับ โอ้โหท่วม ผมบอกเลยนะครับเพื่อนๆไร้คำบรรยายฮะ โอ้โห ระยะเวลาไม่ถึงห้านาทีคือไม้เดียวรู้เรื่อง ไม้เดียวรู้เรื่องจริงๆเพื่อนๆนะครับช่วงเวลาที่บอกไป นะครับผมก็จะ หาช่วงเวลาที่ชัดเจนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ใครตามก็น่าจะรู้แหละนะครับ ดูดิ แม่งเป็นแผงขนาดเนี้ยมันมีที่ไหนวะ ฮะมันมีที่ไหนเฟี้ยวกว่านี้ เฮ้ยฮัลโหล ยับอย่างเดียวครับเพื่อนๆ อีกสองหมุนสุดท้ายครับ ดูดิ ดูดิครับดูดิครับ โอ้โห เฮ้ยต้องตามแล้วต้องตามแล้วอย่างนี้นะครับอย่าปล่อยให้มันเป็นอย่าปล่อยให้มันเป็นตำนานนะฮะเพื่อนๆรีบไปกดมาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆต้องรีบตามแล้วล่ะนะครับ โอ้โหซื้อฟิลิปปินส์ไปที่นะครับไม่ถึงเจ็ดสิบเครนะครับได้มาเกือบครึ่ง เอ็ม อ่ะนะครับดีไม่ดีเลยครึ่ง เอ็ม อ่ะนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเกือบทะลุ หนึ่ง เอ็ม ก็ว่าได้นะถ้ามา หนึ่ง เอ็ม นี่แม่ง เอาแจกก่อนเลย ห้าสิบเครนะครับ ห้าสิบเครเบาๆไปเลยนะครับถ้ามา หนึ่ง เอ็ม นะฮะ โอ้โหยับเพื่อนๆของจริงวิ่งมาแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยเดือนหกแม่งปังจัดนะครับมีเกมออกใหม่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะอย่างนี้นะครับ โอ้โหแตกดีละหนึ่ง โอ้โหแปดแสนละหนึ่งครับเพื่อนๆ โอ้โหจบ เกือบ หนึ่ง เอ็ม ครับ ระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับเพื่อนๆไม่ถึงสิบนาทีนะครับซื้อฟิลิปปินส์ไปที่หก หกหมื่นเจ็ด นะครับขึ้นมาเกือบ เก้าร้อย เค นะครับเกือบ เก้าแสน หรือว่าเกือบ หนึ่ง เอ็ม นะฮะในระยะเวลาไม่ถึงสิบนาที แต่ต้องบอกนิดนึงเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ไม่ควรรับชมนะครับ ถ้าโดนใจนะครับเพิ่มเติมทางด้านล่างเลยนะครับโอเคแคปนี้มาหาผมแล้วกันเดี๋ยวมีของอะไรให้เล็กๆน้อยๆนะครับสัก สักเอ่อยี่สิบเครแล้วกันนะครับแจกแจกกันไปนะครับโอเค รีบมานะจ๊ะเดี๋ยวหมด ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันเฮงๆรวยๆครับคลิปนี้สวัสดีครับตามนะอีเวน